3, 2, 1.
สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับตัวมัมตัวแม่ ตัวตึงแห่ง ROV ตัวใหม่ ที่ได้ buff มานะครับก็คือ Tel'annas นั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าการเล่น Tel'annas เบื้องต้นหรือการเล่น Tel'annas แบบล้ำหน้ามี flicker โยกด้วยเป็นยังไง ครับผม อันดับแรกนะครับเราก็ต้องลาก buff แดงออกให้ป่าก่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยวอาจจะโดนเวทได้ และถ้าหาก roam เขาเนี่ยเป็น ตัวที่สามารถล้มเราได้หนึ่งจังหวะก็ให้ยืนหลัง roam ของเราไว้นะ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีการโดน ฝั่งโน้นเนี่ยมา stun อีก เห็นปะ พูดยังไม่ทันขาดคำเลย เทลมันเป็น carry ขาไกลนะคะ ก็อาจจะต้องยืน safe safe นิดหนึ่งเพื่อที่จะให้ ตัวเองเนี่ยทำ damage จากแนวหลังได้ ถ้าหากเขาจะตายยังไงเราก็ไม่ต้องฝืนเนาะ เพราะว่า เราเป็น ตัวมัมที่ต้องการการดูแล ต้นเกมก็ฟาร์มไปก่อนนะคะเทล เดี๋ยวมันจะเก่งประมาณ กลางเกม late game ของ2ชิ้นเพราะว่าวันนี้เอา rune Rampage มานะคะเอา rune cri 36มา อาจจะต้องออกเน้น damage หน่อย แค่นี้แหละก็ยืนไว้หาที่ยืนดีๆเห็นไหมหาที่ยืนดีก็มีชัยไปกว่าครึ่ง ทีมก็เล่นสบาย ตอนนี้ก็ฟาร์มไปก่อนนะคะให้ได้ดาบเคลียร์ได้สลิกสติงก่อน ให้ เรามั่นใจว่าตัวแม่ตัวมัมของเราเนี่ย ยิงแรงแล้ว ถึงค่อยว่ากันนะคะ ต้นเกมก็ฟาร์มไปก่อน ฟาร์มหาที่ยืนให้แท้งปกป้องเราเนาะ เห็นไหม สิ่งนี้เนี่ยเขาจะมีหนึ่งจังหวะที่สามารถ stun เราได้เราก็อาจจะต้อง หลีกเลี่ยงสักหน่อย หลังจากหลีกเลี่ยงได้เราก็ยิงไปเลย ulti อะไรให้โดนยิงไปเลยเน้นยิงเด็กข้างหลัง ไม่เป็นไรเนาะไม่ได้เราก็ไม่ต้องเอาเพราะว่า ยังยิงไม่เท่าไหร่ต้นเกม มาพากแบบนี้ก็อาจจะแบบโป๊ะๆนิดนึงแล้วก็ ลองทำดู ตอนนี้ก็ดูเพื่อนไปนู่นนี่นั่นเห็นไหมเวลาหลุดตำแหน่งนิดนึงก็ตายแล้วเธอ บัดขย่มหัวทีนึงก็จบแล้ว
Triple kill!
ตอนนี้ก็ดูเพื่อนไปก่อนเนาะ เดี๋ยวเราจะเกิดตอนประมาณเราได้ของ2ชิ้นก็คือสลิกสติงกับ เคปสันติ ตอนนี้ก็ดูไปเฉยๆก่อน ก็ฟาร์มไปก่อนเนาะ ช่วยเพื่อนฟาร์มช่วยเพื่อนอะไรไปก่อน ช็อตนี้มาดูกันว่าจะรอดอีกไหม ถึงลำหน้าเราก็ต้องลำหน้าเนาะ มีตัวยิงก็ต้องมีตัวตามอ่ะ เดี๋ยวคิกซี่จะมายกนะ คิกซี่ไม่มียกนะ <laughs> ตอนนี้ก็เอาไปเลยใครมั่นหน้าก็ยิงมันไปเลยแม่ ฟาร์มไปก็จะได้แค่สติแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ต้องค่อยๆค่อยๆค่อยๆอะไรทำได้ก็ทำไปก่อนอย่าเสียต้นเกมเยอะ เสียเยอะเดี๋ยวบัตรเกิดซีเนียเกิดย้อนเกิด เดี๋ยวแก้เกมกลับไม่ได้อีกตอนนี้ก็เอาให้ได้แค่สติให้ได้สลิสติงก่อนเนาะ เดี๋ยวเลทเกมเราก็ยิงได้ทุกตัว อันนี้ก็ ฟาร์มหาของหาตังค์ไปก่อน แต่เกมนี้ โรงกับ เมดเล่นดีนะ มันยืนให้ตลอด
นี่คือลูกศรของฉัน
มายืนมาโซนกันให้ตลอด
Nice assisting. จงส่องสว่าง
อันนี้ตอดได้ตอดมานะเพราะเทลมันสามารถยิงนอกป้อมได้ตอดได้ตอดเอา
ฉันเห็นและรับรู้
เดี๋ยวเราก็ฟาร์มตรงโน้นฟาร์มตรงนี้ไปก่อนหรือเดินเช็คโน้นเช็คนี่ให้เพื่อนไปก่อนเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะได้ยังไงแล้วบ้าง ฟิกไปเลยถ้าหากว่าเรามั่นใจว่า เรารอดก็ฟิกไปเลย เอาไงเพื่อนมาแล้วเอาเลย
พระอาทิตย์จะส่องแสงยังข้า
สู้สิหญิง อยู่หลังป้อมไปหาตำแหน่งที่ยืนดีๆ หาตำแหน่งที่ยืนดีๆแล้วก็ยิงไปเลยยิงไปเลย ยิงไป ไม่ตายไม่เป็นไรเราต้อง save ตัวเองด้วย
ฉันเห็นและรับรู้
ไม่ป้อมแล้วก็เอาเลย
Dodging is futile.
ได้ไหมไม่รู้ อันนี้เป็นการพากย์ครั้งแรกนะอาจจะแบบติดติดขัดขัดเสียง ก็ตลก แต่ก็อยากลองทำดูว่า เราจะทำได้ไหม ตอนนี้ก็ฟาร์มเหมือนเดิมฟาร์มไปต่อ ว่างๆก็ฟาร์มหาตังค์เพื่อจะให้ ตัวเราสามารถ ทำ damage ใน teamfight ได้มากขึ้นนะ หลักๆของ ROV ก็ หาตังค์ให้ เกิดละกัน <laughs> ตามฉบับ วัยรุ่นคอมมานเดอร์ตอนนี้อยู่ ฟาร์มหาตังค์ให้เกิด แล้วก็ ให้เพื่อนกันให้สำหรับ carry นะให้เพื่อนกันให้แล้วก็ ตัวเองก็หาที่ยืนดีๆหาที่ยืนที่มั่นดีๆยิง ทำ damage จากแนวหลัง อันนี้ก็ ที่จริงมันยากนิดนึงเพราะมัน ก็เลยนะเราเพิ่งฆ่ามังกร เหลืองเล็กตายไป มังกรเหลืองเล็กใหญ่เกิดแล้ว เขาเรียกว่ายังไงอ่ะ มันก็ยังติดไอ สถานะยิงเบาอยู่อ่ะ มันก็ต้องให้เข้าไปก่อนเพราะเราติดสถานะยิงเบาไป trade ด้วยก็น่าจะยากนิดนึง นี่ก็หาที่ยืนหานู่นนี่นั่นไปก่อน ถ้าเราเก็บเองไม่ได้ก็ให้เพื่อนเก็บแค่นั้น หลักๆเลยเพราะเราเล่นกัน5คนก็ เก็บไม่ได้ก็ให้เพื่อนเก็บ เก็บได้เก็บเก็บไม่ได้ให้เพื่อนเก็บแค่นั้น ไม่มีอะไรทำก็ฟาร์มไม่มีอะไรทำก็ฟาร์มหาตังค์หาของกันไป เลาะป้อมได้เลาะ ยาวๆไปเลาะ ได้แล้วทำอะไรได้ก็ทำคิดว่าตัวเองไหวแค่ไหนก็เอาเท่านั้น นะ เทวะ skill หนึ่งยิงแรงมากแบบมาช่วงนี้ แต่ตัวแก้ทางก็มีเยอะนะเมดก็ซาต้าก็ได้ อะไรอีกนะ คุณแม่เราเรียกก็ ลวงได้นะเทลมันเป็น mage ฆ่าตายไง มีแค่ flicker มาช่วยถ้าไม่มี flicker ก็ จบ ตัวล้วงก็เยอะแยะลิง อะไรก็ว่าไปซิลนู่นนี่นั่น อ้อยตัวล้วงเยอะตัวล้วงทุกตัว สามารถทำ damage ให้เทลได้หมด นี่อันนี้ดีนะที่กล้าเปิดเพราะว่าเราเห็นเขามาก่อนไง แต่ถ้าเขาเห็นเราก่อนก็ แพนด้ากระโดดแป๊บเดียว แต่อันนี้ดีว่า เราเห็นเขาก่อนอันนี้ก็ต้องหาตำแหน่งที่ยืนดีๆนะ เวลาไฟหาตำแหน่งที่ยืนดีๆเพราะเวลาหลุดไฟก็เดี๋ยวก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหมบัฟหยุมหัวแล้วก็จบ แล้วก็อาจให้ทำให้เกมพลิกได้เนาะ
Down. Double kill.
นี่แหละก็ต้องไป มันเป็นประมาณนี้แหละเธอต้องหาที่ยืนให้ดีก่อนถ้าไม่ดีก็ เป็นอาหารให้ป่าฝั่งตรงข้ามเนาะ อันนี้เริ่มยิงแรงแล้ว แต่ว่าต้องหาที่ยืนดีๆเพราะว่าเราเป็น damage แนวหลังตัวเดียวของทีม ถ้าเราตายเนี่ยแต่ damage แนวหลังของเขายังไม่ตายเนี่ย ก็ อาจจะทำให้ทีมแพ้ได้เพราะว่าทีมเราไม่มี damage จากแนวหลัง เราอาจจะต้องหาตำแหน่งยืนดีๆหา position ในการยืนดีๆแล้วหลังจากนั้นเนี่ยถ้าหากเราได้ยิงฟรี ชนะแน่นอนอยู่แล้ว carry ที่ได้ยิงฟรีทีมมีชัยไปกว่าครึ่งนะ อันนี้ก็ไม่ได้ยืนดีมากหรอกแต่ก็ ถือว่า ลง ครั้งแรกละกันคนไทยคนแรก เราก็อย่าเพิ่งโผล่ตัวนะถ้าเป็น หลัง late game ขึ้นมา เพราะถ้าโผล่ตัวแล้วเขาเห็นเราเร็วเนี่ยเราอาจจะ เขาจะโฟกัสที่เราเราอาจจะแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ โฟกัสที่เราเราอาจจะตายได้ง่ายเพราะว่าเราไม่มีตัวปกป้องเนาะถ้าเราโผล่ไปก่อนอ่ะ หาที่ยืนยิงดีๆอย่าโผล่ไปก่อน late game เนาะ late game ให้พวก tank ให้ fighter เขาโผล่ไปก่อนเราก็ ทำหน้าที่ เขาเรียกอะไรอะซ่อนไว้ก่อนค่อยออกมาตอนที่แทงเปิดไฟให้แล้ว
Deadly precision! Dodging is futile!
อันนี้ก็เลาะป้อมได้เลาะไปเลย เพื่อนเกิดแล้วเห็นปะ
You're not
เกิดแล้วเราก็ต้องหนี ไม่มีแทงเลยมีแต่เมย์กับ carry ยืนกันสองคนแบบเนี้ย
ฉันเห็นและรับรู้
แบทแมนเขาใจดีนะเขา ให้แดงเขาให้เราด้วย ไม่รู้ใจดีหรือเราไปยิงตอนช็อตสุดท้าย แต่ก็นั่นแหละ รอดู
คือลูกศรของฉัน
อันนี้ที่ไม่ได้ เขาเรียกอะไรที่ไม่ได้ อัดหน้าจอแบบโน้นมาเพราะว่า ตอนเล่นเกมต้องใช้สมาธิเยอะนะ ไม่ใช่อะไรตัวเองอะ ตัวเองเป็นคนแบบพากไปด้วยเล่นไปด้วยไม่ค่อยได้ขนาด ไม่พากไปด้วยเล่นไปด้วยยังเล่นไม่ค่อยได้เลยหาตาแบบนี้ ได้ยากอยู่ ก็สนุกดี เล่นROVไม่เคยเครียดเลยเห็นป่ะนั่นแหละตำแหน่งยืนไม่ดี แพนด้ามาแล้วดีนะแพนด้าเข้ามา skill ซะก่อน เวลาเข้ามา skill แล้วเราก็เข้าไปต่อเลยเพราะเดี๋ยวเราจะรี skill มาแล้วก็ skill หนึ่งเราไม่กี่วิเนาะ เราก็ยืนตำแหน่งดีๆหาโน่นนี่นั่น เห็นไหม ซีเนียร์เนี่ยเป็นตัวที่ต้องแบนเนาะถ้าหากป่าฝั่งเขาเป็น fighter สมมติป่าฝั่งเขาเป็นหยานเป็นบัต เป็นเวเรสเป็นลิปโป้เป็นอะไรพวกนี้ แบนเหอะแบนซีเนียล ถ้าหากเราไม่รู้หรือทีมเราไม่เล่นก็แบนซีเนียล ไม่งั้นก็จะเป็น combo อมตะให้ฝั่งเขาเนาะฟอเรนติโน่ฟอเรนติโน่อีกตัวหนึ่งฟอเรนซีเนียลเนี่ย หนัก ฟอร์เรนซีเนียฟอร์เรนหยานอะไรพวกเนี้ย เพราะว่าหยามันยังมี skill แบบ ชุบชับปุ๊บบับบ้างบัตถ้าหากฝั่งเรามี stun ตัวสองตัว stun เขาให้เยอะๆก็อาจจะรอดก็ได้
ไปซะ
ก็ต้อง ดูตามเกมไป แต่ว่าหลักๆนะ ถ้าหากฝั่งเราไม่เล่นซีเนียร์ก็แบนไปเถอะ ซีเนียร์พอ late game แล้วมันแยกดันได้ไง มันตีป้อมเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดอีก นั่นแหละพอมันแยกดันได้มัน warp มาช่วยเพื่อนได้อีก
Dodging is futile.
ยังไงนะอันนี้ก็ น่าจะจบเกมแล้วแหละ อันนี้ต้องบอกว่าเพื่อนร่วมทีมดีมากๆดีแบบดีเลยอ่ะ เราแค่ยืนหลัง เขาเรียกนะ เราแค่ยืนหลังแทงหลังเพื่อนร่วมทีมก็พอแค่นั้นก็พอไม่มีอะไร ยืนทำ damage ให้เขานู่นนี่นั่น แค่นั้นก็พอแล้ว อันนี้ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการ ลองพากย์ลอง เขาเรียกอะไรนะลองพากย์ลองทำคลิปลง YouTube ดูว่าจะเป็นไงบ้าง feedback วันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ